สวัสดีครับ นี่ก็คือ วัตถุมงคลหลวงปู่ศิลานะฮะ เป็น ขุนแผนนะครับ พระผงยุคแรกๆของหลวงปู่ศิลาเนี่ยท่านจะแกะพิมพ์เองนะครับ เป็นบล็อกหินกับบล็อกไม้นะฮะ ซึ่งจะมี รูปแบบการกดพิมพ์เองด้วยนะครับ แล้วก็ ความเฉพาะตัวอยู่ที่มวลสารนะเม็ดมวลสารจะ บ่งบอกได้ถึง พระว่าแท้หรือว่าเก๊นะฮะซึ่ง ที่นิยมกันมากๆเลยก็คือ พระกดบล็อกหินนะฮะแล้วก็เขียนด้านหลังว่าหลวงปู่หิน นะครับ แล้วก็ จะมีรายการอุดอุดฝังตะกรุดอุดกิ่งนะฮะที่ มีมูลค่ามากนะฮะแล้วก็หาหายากมากนะครับ ซึ่ง พระอุดกิ่งด้านหลังนะครับ จะมีการพ่นสเปรย์ด้วยนะครับ เป็นสเปรย์ทองนะฮะ คือทำคล้ายๆกับ พ่อกวยนั่นแหละครับ แล้วก็หลวงปู่ทิมนะฮะ หลวงปู่ศิลาท่านก็จะ พยายาม สร้างสรรค์งานศิลปะในตอนนั้นนะฮะ เขาเรียกกันแบบนี้นะครับ ให้เหมือนกับขุนแผนกุบ้านกลางนะครับ พิมพ์ทรงก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็จะมีความคมชัดประมาณหนึ่ง แล้วก็ มวลสารนี่จะสวยมากนะครับ ซึ่งจะเห็นปุ๊บก็จะรู้ว่าเนี่ยพระหลวงปู่ศิลา แต่เป็นยุคต้นนะครับ แล้วก็หายากมากนะครับ ซึ่ง สามสิงห์อมูเลตนะฮะ พวกพิตตอสปิตินะครับ พวก ของ ผู้ที่สร้างพระเขาจะชอบไปเอาพระยุคต้นนี่แหละ พระที่กดพิมพ์เองแล้วก็สะสมด้วยนะครับเนี่ยตัวเก็บเลยนะฮะ พวกพีเอนะครับ เอามาพีมวลสารนะฮะ พีมวลสารก็คือการเอามวลมวลสารของพระยุคแรกๆที่หลวงปู่ทำเองนะ มาบดตำนะครับ แล้วก็ทำพิธีพีมวลสารเพื่อที่จะสร้างพระใหม่นั่นเองนะครับ พระใหม่ก็ที่เนี่ยนะฮะที่ออกมาในวาระต่างๆ แล้วก็ เขาก็ไปเอามวลสารของยุคต้นๆนะครับ แล้วก็เหรียญยุคต้นๆนะ เหรียญที่ไปไปเก็บแล้ว มีความเสียหายมากที่สุดคือ เสมานั่งหัวเสือ เพราะว่า เหรียญเสมานั้นน่ะปกติธรรมดามันก็มีน้อยอยู่แล้วครับ แล้วก็ ไปกวาดเพื่อที่จะเอามาพีมวลสารมันก็ได้ทำให้ราคาของเหรียญยุคต้นน่ะ ทะยานนะครับ สู่ตำนานนะ ก็คือ เนื่องด้วยปริมาณมันท้าทายความนิยมมันมีน้อย แล้วก็ เนื้อหาของการสร้างสรรค์เนี่ยคือหลวงปู่ศิลาท่านทำเองทุกๆเหรียญทุกๆองค์นะเมื่อก่อนนะ รูปแบบการพุทธาภิเษกก็เสกเป็นไตรมาสก็คือเสกทีละสามเดือนนะครับหนึ่งพรรษาเต็มๆนะครับ ระยะห่างการสร้างวัตถุมงคลมันก็เลยห่างกันมากนะในแต่ละปี ตอนนี้หนังสือเล่มที่สองแล้วของวัตถุมงคลหลวงปู่ศิลานะครับ ออกมาแล้วนะครับก็มีการชี้ตำหนิของ พระรุ่นต่างๆนะครับ มันจะง่ายต่อการสะสม นิยมพระแท้นะฮะ เรามาดูรายละเอียดของพระผงกดพิมพ์เองของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท นะครับ ยุคแรกนะฮะ องค์นี้ไม่มีกลิ่งครับ นี่นะฮะ ขุนแผนหลังเรียบนะครับ เห็นไหมฮะ ด้านหลังก็จะมี คำสลักไว้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับ แล้วก็ พระองค์นี้อยู่ในกรอบนะฮะกรอบซึ่งเป็น กรอบเงินซาตินนะฮะซึ่งสวยมากด้วยนะฮะแล้วก็เข้ากับพระมากๆเลยพอดีเป๊ะเลยครับ ความพอดีของ พระขุนแผน องค์นี้แสดงให้เห็นถึงการทำพิมพ์นะฮะคือแม่แบบของพิมพ์ขุนแผนเนี่ย ถ้าเกิด ไม่เป๊ะจริงๆมันจะเข้ากรอบมาตรฐานไม่ได้นะ ซึ่งนี่ก็เข้ากับกรอบมาตรฐานเป๊ะเลยครับเป๊ะจริงๆฮะ เข้าไป ประดับอยู่ในซุ้มนะครับแล้วก็อยู่ อย่างสง่าเลยนะฮะ ตอนนี้ทองคำแพงมากนะครับแล้วก็สามารถ ทำได้นะฮะแต่ไม่ใช่ราคาที่มันเคยทำกันนะตอนนี้ หนึ่งหมื่น บาทก็ทำลำบากฮะทำยากแล้วฮะ เรามาดูรายละเอียดกันครับ พระมีหน้าตาเลยนะครับ เป็นพระใหม่นะครับ มวลสารเป็นเม็ดเลยนะ หลังจากยุคกฎแม่พิมพ์นี้ก็จะมาเป็น งานของดร.ปฐมพงศ์แล้วนะครับเพราะว่า งานของดร.ปฐมพงศ์ก็จะไล่ตั้งแต่ พระลีลากำแพง ครับปกล่องชายจีวรจนถึงศิลาแรงปิดตาจินดามณีฮะ ยุคต้นนะครับ ยุคแรกๆนี่หลวงปู่ชอบปลุกเสกที่พระธาตุพนมนะ เนื่องจากหลวงปู่ศิลาเป็นอุปถากของวัดพระธาตุพนมนะอารามหลวง เป็นเพียงคนเดียวนะครับที่ ได้ทำพิธีกรรมทางสงฆ์ใน พระธาตุพนมนะฮะ เป็นเพียงพระรูปเดียว มวลสารนี่สวยมากเลยนะครับ เป็นพระของหลวงปู่ศิลานะฮะ ถูกแบ่งแบ่งปันมาจากคุณ คุณตีนะครับคุณตี ร้อยเอ็ดนะฮะ ซึ่งพื้นที่นะครับผมนำเข้ามาจากคนพื้นที่นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นความโชคดี ผมได้พระแท้แล้วก็ได้สายตรง ที่เอ่ยไปใครๆก็รู้จักครับ นะฮะ เงินผมก็เป็นเงินแท้นะแล้วก็ พระผมก็ต้องเป็นพระแท้นะครับที่ได้มา ตัวพระก็จะบอก ชัดเจนมากนะครับ ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะครับองค์นี้ไม่มีกิ่ง องค์ที่มีกิ่งก็มีนะครับให้ชมแต่ยังไม่ทำลงไว้นะครับ พอเรียบปุ๊บก็จะเห็นมวลสารเนี่ยค่อนข้างจัดนะครับ จัดจ้านมากทีเดียว บางองค์ก็จะมีจานนะครับ พระผงกดพิมพ์ยุคแรกของหลวงปู่ศิลาเนี่ยผมเคยขายเนี่ยแสนเก้านะครับ เพื่อนๆองค์นั้นเป็นฉับพลันรังสีนะ สมเด็จฉับพลันรังสีองค์นั้นเป็นสเปรย์ทองนะครับ แสนเก้านั้นเป็นราคาที่ถูกด้วยนะฮะซึ่งผมก็ไปนำส่งลูกค้าในกรุงเทพเนี่ยครับ ก็จะมีกิ่งด้านในครับแล้วด้านหน้าก็พ่นสเปรย์ทองบางๆครับ แล้วก็มวลสารจะเป็นเหมือน แก่ทรายครับเป็นเหมือนหินเลยนะฮะ จับกลุ่มกันเงี้ยครับคือมันต้องเป็นนะครับคือคนที่ผสมมวลสารเนี่ยผสมยังไงให้อยู่ได้นานนะครับ แล้วก็เหมือนจะมีน้ำมัน นะครับ ด้านหลังนะ ตลับหรือว่ากรอบพระนะครับใครอยากจะเลี่ยมอย่างนี้เราก็จัดให้ได้เหมือนเดิมนะครับยังยังทำอยู่นะครับ ก็ใครสนใจนะครับวัตถุมงคลยุคต้นนะครับให้โทรเบอร์นะครับ เบอร์ก็จะลงไว้นะครับ พูดคุยแลกเปลี่ยนสอบถามกันนะครับ พระแท้พระหลวงปู่ศิลาพระขุนแผนนะฮะหลังเรียบยุคต้นกดพิมพ์เองนะครับ วัตถุมงคลยอดนิยมครับ